อันนี้ก็ก่อนไปนะทุกคน
เอาตั้งไว้ ข้างโต๊ะ
ก่อนไป
เอาตรงนั้นตรงนั้น
ก่อนไปใช่ไหม ใช่ก่อนไปต้องสวยก่อน
เอาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอกันที่ดรีมเวิลด์นะคะสวนสนุกเราพา นี่ค่ะลูกชายมาเล่นแล้วก็เราอยากเล่นด้วย <laughs> ก็
ไม่ใช่ไหม
นี่ค่ะวันนี้เราก็มากัน มันมีโปรใช่ป่ะตอนเนี้ยใช่ไหมโปรฝาโค้กอ่ะ
สี่คน โหโปรเขาดูก็หมดพอดี
<laughs> เออหมดแล้วจะหมดแล้วด้วยนี่ เรามากัน4คนค่ะแล้วก็ตากล้องเราคนหนึ่งพี่สาวเรานี่เองค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะตามไปดูข้างในนะคะว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวก่อน วันนี้มันสันมันบอกว่ามันจะเล่นทุกอย่าง แต่ว่ากบไม่รับปาก
ก็จะเล่นทุกอย่าง
เดี๋ยวจะดูสิมันจะเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงก็ไปตามดูกันค่ะ ฮะ อันแรกของเรา
ก็ได้กระเช้ากระเช้า <laughs> เอาเอาเหรอเออเอาวะ
อะไรกับเขานี่ รถไฟเหรอ เอาเหรอเอาไป
โอเค
เอาเรื่องมาใครว่าเบาๆอ่ะเอาเรื่องนะ เนี่ย เอออันนี้มันแค่นี้
เราจะไปเล่นอะไรก่อนเนี่ย
ทุกคน ตอนนี้เราไม่รู้จะเล่นอะไรตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรก่อนดีเนอะมันเลือกไม่ถูก
เยอะเกิน
เอางี้ดีกว่า
มันเยอะเกินใช่ไหม
เฮ้ยบ้านยักษ์บ้านยักษ์ก่อนดีกว่าไม่มีอะไรชิวๆ
ไปชิวๆกัน
บ้านยักษ์ก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวพอบ้านยักษ์เสร็จเดี๋ยวเราจะให้มิสเตอร์สันไปเล่นรถไฟเหาะคนเดียว
แล้วพวกเราก็จะไป
โอเคปะ โอเคปะ
ไม่มีปัญหาได้หมดได้หมดไม่มีปัญหา
จริงปะ โอเคโอเคไม่มีปัญหา
เด็กผู้หญิงตัวก็ ไปเข้าบ้านวีสิงไอ้บ้านยักษ์กัน
โห เฮ้ยตอนนี้มีรถไฟด้วยเหรอ
ไหน
อ๋อรถไฟคุณปู่ไงจำได้เนี่ยที่เราจะมาเล่นอันเนี้ยกบจะมาเล่นอันนี้เหรอวะ
ใช่
โอ้โหอย่าไปเล่นเลยอย่างเงี้ย
จริงๆ
ไอ้เหี้ยเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย
ทุกคน
เอาไฟมา
เอาเวลาไปเล่นอย่างอื่นที่มันบอกไอ้นี่ก่อนเหี้ยเป็นชั่วโมง
หนูอยากเล่นหนูชอบพี่นุ่นระวังรถ อันนี้นะที่กบชอบเล่น
โอ้
กบจะมาเล่นอันนี้แหละ
อยากไปเล่นเลยถ้าอย่างเงี้ยเอ้ยมี 3D ด้วยอยากดูอ่ะ 4D อยากดูอ่ะ ดูได้ใช่ปะ
มีนี่มี
แล้วก็มีใบเป็นอะไรนะ
แล้วก็มีนี่อีก ยานอวกาศอุ้ยวะเยอะ
ฉันอยากดูพวกนี้ก่อนอ่ะ
อยากเล่นนะไดโนเสาร์
เฮ้ยทุกคนดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวใครเขาอยู่ในกรงอ่ะ
น่ากลัว เฮ้ย
ใครเขาอยู่ในกรง ดูก้าวนู่นตัวอะไรเลย
ทุกคนตอนนี้เขา
กบเขาเนี่ย
ไม่อยากรู้ว่าเนี้ยแหละ มีคนอยู่ข้างในเหรอ เออ ทุกคน
ป้าเขายืนอยู่นั่นไงคนนั้นแหละที่อยู่ในกรงอ่ะ ก็ไปช่วยคนเล็กคนมันติดขา เก้า
ก้าวยืนค่ะยืนข้างนี้สัน
ฮะ
ยืนข้างนี้ สันยืนข้างนี้ เร็วๆ
ก้าวไปยืนข้างไปก้าวไป
ก้าวสันยืนข้างนี้ ถ่ายรูปสันให้ ถ่ายรูป ไอ้ก้าวกลัว
ก้าวมา
อ่ะสันยืนสันยืนสันยืนถ่ายรูป กลัว เฮ้ย กลัว ไปเถอะไปเถอะ โอ๊ย ทุกคน
ก้าวมา
ฟ้าหนีเมื่อกี้ว่าวิ่งเหรอ
ไม่ได้วิ่ง
ฮะ
ไม่ได้วิ่ง
ใครวิ่งเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยวิ่งอะ ดีโทรศัพท์
ก็เหมือนกันหนูวิ่ง
บัตรนี้เราใช้ผ่าน เปิดยังเปิดยัง
หมดแล้ว
ทุกคนอุ้ย
เมื่อกี้วิ่งหนีเลย
เปล่า
ถ่ายไว้ตอนวิ่งอ่ะ
ไม่ถ่าย
โอ้โหเสียดาย
เข้านะหนูอยู่กับ
มันไม่ใช่บ้านผีสิงมันเป็นบ้านยักษ์
เฮ้ย มั่วไอ้แก้ว
ล่าสุดลูกชายจะไม่เข้าค่ะอันนี้เป็นบ้านนี่ค่ะทุกคน
บ้านยักษ์ลูกไม่เป็นไร
อันนี้บ้านยักษ์นะคะ
มันจะใหญ่ของมันจะใหญ่
เคยเจอไหมหนังเรื่องนั่นอะเรื่องยักษ์อะ
อ๋อ
เออเนี่ยอันเนี้ยเราจะมาดู
เอองั้นแหละ
ครับปิดไหมลูก เออกูว่าถือบัตรไปคนเดียวแล้วก็ยื่นเอานู่นถือ ขออย่าง เดี๋ยวจะไม่ต้องถือไป
ก้าวนู่นเขานอนอยู่นู่นไปปลุกเขาดิ ดีๆ ไปปลุกเขาดิเขานอนอยู่นะ อ่ะ
คนทุกคน
รองเท้า เฮ้ยก้าว ก้าวปลุกเขาดิ
ทุกคนนี่ค่ะรองเท้า นี่ค่ะ
ก้าวปลุกเขาดิ
รองเท้าบาร์บี้
ก้าวไปปลุกดิ ก้าวนู่น
399 บาท
มีชุดของยักษ์
ฝาโค้กของแฟนต้าอะไรก็ได้สไปซ์อะไรประมาณเนี้ย
มานี่
ราคาเต็มมันจะอยู่ที่500แต่เก้า อันนี้คืออะไร ไฟ
คงไฟ
คือบ้านยักษ์ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน มันก็จะแบบว่าของใหญ่ๆของยักษ์หนังเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้
หนังเรื่องอะไรวะพี่นุ่นเรื่องเนี้ย
กัปตันแจ็คสเปโร่
หรือว่าไม่เกี่ยว เป็นยักษ์หัว
ไททานิกหรือเปล่า
โอ้
แฟนน้องสาว
วะ โอ้ทุกคนไข่ค่ะไข่ทอง ไม้กวาดไม้กวาด
ก็พอได้อยู่นะแต่ว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่
ค่ะทุกคนตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ ไม่คาดฝัน คือปัญหาคือ
เน็ต
ไม่ใช่เน็ต
อะไร
อีกคนนึงก็จะเล่นอีกอันนึง อีกคนนึงก็จะเล่นอีกแบบนึง นี่ค่ะ ล่าสุด จะเล่นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ต้องมานั่งรอเวลากันค่ะทุกคน
เข้าเวลาถึงแล้วเนี่ยอีก7
ได้แล้วเหรอ
นาทีไปเร็ว
จะนั่งรอ เนี่ยทุกคนต้องมาเสียเวลา จะฟาดให้ไง
เดี๋ยวที่นั่งเต็ม
จะฟาดเลยทุกคน ฟาดที่เนี่ยแหละ นิสัย
เดี๋ยวค่อยดูจะดูกล้าดูหรือเปล่า
เอ้า
เล่นเกมไหมครับ
เคยดูแล้ว
แม่ลูกคู่นี้นะครับ สนุกกับกิจกรรม item หาโคโทเปียไหมฮะ
นี่ค่ะ อันนี้คือตากล้องพี่นุ่นโอ้
รับกระติกน้ำพร้อมเติมโค้กฟรี 1ใบครับ
ทุกคน
เท้า เข้าไปแล้วไม่พร้อม
จ้า ไปค่ะ ไปกันเลย พร้อมไหม
น่าตกใจครับ
Let's go เลย Let's go
แน่ใจว่าเรียนถูกหัวเดี๋ยวเรียนผิด
เออ
แม่งฉีกผิดอีก
ไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวกลับไปค่อยเคลียร์ กลับไปค่อยเคลียร์นะคะ
อ่ะรอรอรอ
อันนี้คือแว่นนะ แว่นสามมิติ
สี่
ตอนนี้เรามาดูเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อกี้เราไม่ได้อ่าน
มันเป็นพวก
อะไรนะ 3D อะไรเนี่ยแหละ
3D เป็นพวก
เหมือนพวกสัตว์แมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
แมลง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
ไอ้ก้าวจะติดใจใครดูก้าวติดใจ
ว่ามันจะเป็นยังไง
เฮ้ยจะมีแมลงตรงนี้หมดเลยนะ
หอม หอมปะ หอมมาก เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะ อาจจะไม่รู้ว่าจะเก็บตอนถ่ายได้ไหมอาจจะไม่ได้เก็บไว้เนาะเราก็ถ่ายแค่ตอนนี้พอนะ
อ๋อเล่น
โอเคค่ะ เจอกัน เมื่อกี้เป็นอะไรอะ
ไอ้ก้าวก้าวก้าว
ใครสามารถตอบได้ว่าเพลง
ว้า
ไม่เป็นไร
นี้เป็นเพลงจากภาพยนตร์เรื่องอะไร
ทุกคน
หรือจากซีรีส์เรื่องอะไรนะครับ
เมื่อกี้ก็คือไปเป็นแมลงนะ แมลงผึ้งอ่ะ เป็นหนังนะหนังสั้นปะ
ตอบถูกรับไปเลย
จะบ่าย 2แล้วเดี๋ยวเล่นอย่างอื่นไม่ทัน
ไปเดไปเดไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่น
เบอร์ไลน์หรือว่าเฟซบุ๊กจากทีมงานครับ
อะไรแรงๆดีกว่าวะอยากปะท้า ไปค่ะ สาร อยากปะท้า อยากท้าของแรงอ่ะ ไปปะ
นี่ดูตัวเล็ก
ทุกคนคะตอนนี้เรารอขึ้นไอ้เครื่องเล่นเนี้ยทอร์นาโดป่ะ โห ชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยคิดอยากเล่นเลยนะจริงๆ น่ากลัว วะ พร้อมมา ว้าย ดูดิทุกคน โห มันสูงอ่ะว้ายดูอย่ากรีดกันได้ไหมอย่ากลัวแทนอ่ะไอ้เหี้ย โห อุ้ยดูพี่คนนั้นดิโห อุ้ย เปลี่ยนใจทันปะ ไอ้เหี้ย โห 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 ไอ้เหี้ย โห อุ้ย ทุกคนคะ แค่นี้ก่อน ทุกคนกลัว เปลี่ยนใจได้ปะ ฮะ เปลี่ยนใจได้ปะ
เปิดเรื่องนี้กบก็ว่าพอ
เล่นอันนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยไปเล่นอันเบาแล้วก็ คนดูดิ มันน่ากลัวนะ เดี๋ยวลงมาเจอกันค่ะทุกคน
นี่เป็นไงลงมาร้องไห้เลยอ่ะ
อะไรไม่ได้ร้อง
มีคลิปนี้ในโทรศัพท์สายสถานถ่ายแวบ
ไม่ได้ร้อง นี่ก็ถ่ายไปในโทรศัพท์ ใช่เหรอ ทุกคนคือ หัวใจจะวาย ถ้าพูดไงดีอะ ถ้าคนที่กลัวขี้กลัวตอนแรกก็คิดไม่ถึงอะไรนะเล่นเล่นเถอะเดี๋ยวมันก็นี่แต่พอเอาจริงๆอ่ะทุกคน ไอ้นี่ก็เรียกอยู่ข้างหูกบกรีดออกมากบเป็นอะไรกบเป็นอะไรกบไม่ได้เป็นอะไรเลยความรู้สึกกบคือ ไม่อยากคุยกับใครอยากลงกูอยากลงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็กรีดอยู่ข้าง พี่อ่ะเนี่ยกรีดอะไรไม่ไหวแล้ว ไอ้นี่ อยู่ท่านี้ทุกคนมันไม่ไหวอ่ะ แล้วเป็นไงทุกตอนเนี้ยอาการเป็นไง
ร้อนครับดูเหงื่อเต็มเลย
ทุกคนไหนวะ เนี่ย ลูก <laughs> ตลกมากดูหน้าดิไม่ลืมตานะถ้าขึ้นไปอ่ะคือขึ้นไปไม่ลืมตาเลยทำดีๆดิ
ก้าวมานี่
คือขึ้นไปไม่ได้ลืมตานะหลับตาตั้งแต่ตอนขึ้นมาเลยนะไม่ดูเลย รู้แค่ว่า มันหลอนๆวิวๆอ่ะมันสูงมันแรงอ่ะ
ไอ Super Splash
อะไรนะไปทุกคนไปต่อ Super Splash กัน
สันไม่ได้เพื่ออะไรสันก็ตะกิดกบ
บอกว่าไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสะกิด ไม่เอาแล้วไม่ต้องไม่เล่นแล้วไม่เอาอ่ะ
อะไรแรงๆดีกว่าว่าอยากปะทะ ไปค่ะสาร อยากปะทะอยาก
ทุกคน ให้ลูกขับรถให้ลูกขับเรือเบา ดูมันหมุนดูกัน ไม่ไหวแล้วมาเก้า ทุกคน เวียนหัวก้าวขับเป็นปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแม่ขับให้แม่ขับให้แม่ขับให้
เอ้
คนเขาให้เขา
ยหนูต้องขับเอ
ชนแล
ง้
ว
เอานั่นไงแม่จ้า
ก้าวหนูจะหมุนกันที่ไม่ได้นะลูก เขาไปกันตั้งไหน
หนูเกือบชนแล้ว
ก้าวไม่ใช่แล้วลูกหมุนอยู่กับที่ไม่ใช่แล้ว แม่ขับก่อนแม่ขับก่อนแม่ขับก่อนแม่ออกไปข้างนอกก่อน
ลูกเดี๋ยวหนูทำเองได้นะ
ก้าวขับก็หมุนอยู่กับที่เนี่ยไปไหนเนี่ย
โดดลงเรือดีไหม
อย่าโดดนะ ก้าวอย่าหมุนกับที่ดิ เหนื่อยใจว่ะ ไปทางอื่นไปวนรอบนู้นรอบรอบสระเร็วๆไปเล่นทางอื่นเราไปเล่นนี่กันเล่นรถ อ่ะชนแล้วเอาแล้วเอาแล้วดู เราถึงไปกันได้รอบสระแล้วก้าวเรายังไม่ไปไหนเลย
หนูได้จริงขับรถใหญ่ไม่เป็นนะ
ชนแล้วก้าวชนแล้วนะ
ว้าย
นั่งลง
เกือบชน
มานี่แม่ผมขับให้มา
ไม่เอาหนูเป็นคนเล่นนะ เดี๋ยวแม่ก็
ทุกคนดูดิ ดูดิ
เฮ้ย ก้าวมันจะหมุนตรงนี้อีกนานไหม เอาไปตรงนู้นตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าอย่าเลี้ยว ตรงนี้ดีขับเหมือนขับรถค่ะ นั่งลง ไม่เอาค่ะไม่ต้องเดินดีหนูก็เหยียบไม่เป็น หมุนหมุนไปเขาหมุน ไปหน้าไปหน้าเออไปหน้าเหมือนขับรถอ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยบังคับเออเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ โอ้โห เหนื่อยวะ ทุกคนดูนะดูนะ ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว โอ้โหโอ้โห ดี อย่าได้ถึงแล้วนะเนี่ยเอาค่ะทุกคนหมุนแล้วค่ะทุกคนหมุนนี้ค่ะ หมุนอยู่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนนี่แล้วจ้าหมุนนี่แล้วจ้าโอ้ยขึ้นไปดิ ชนแล้วเป็นไงเป็นไง อันนี้น้ำไม่ค่อยลึกนะทุกคน น้ำประมาณถ้าเรายืนก็ประมาณครึ่งตัวเราค่ะ โอ้ยเด็กที่อายุไม่ถึงก็คือให้ผู้ปกครองมานั่งด้วยนะคะ ที่นี่มือ นั่งวนลูก เอาเงี้ยหมุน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 เงี้ยแม่บอกว่าอย่าหมุนแม่บอกให้เอาเนี้ยกลับเออก็หนูยังไม่เคย ทุกคนดูทุกคนดูหมุนทุกคนดูหมุนเดี๋ยวเวียนหัวนะขึ้นไปอ้วกนะดีๆทุกคนคะเจอกันข้างบน
อะค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ตก เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือเราจะไปเล่น Super Splash เนี่ยทุกคนมันจะเปียก ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าคือ น่าจะเปียกหมดแล้วผมที่เราทำมาคือ150คือไปกับน้ำมันคงไม่โอเคอะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนลงมาดีกว่าว่าจะเปียกแค่ไหนนะคะนี่คือไม่ใส่เสื้อนะ ไม่ใส่เสื้อนี่ใส่เสื้อ
ท่านต่อไปเตรียมตัวรอนะครับรอบหน้า16
เจอกันเจอกัน
เหยียบเร็วเร็วเร็วเหยียบพี่เหยียบเหยียบอีกหมุนหมุนทางนู้น
ท่านต่อไป
อ๋อ ขับรถ เหยียบอีกเหยียบอีกหมุนทางนู้นหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก พอหักหน่อย ดูทาง อ๋อขับรถคุณโก ครับท่านผู้ชมตอนนี้เมียผมก็ส่องกระจกอยู่บานข้างนอกยังไม่รู้ว่ากระส่องกระจกที่เขาส่องกันเนี่ยมันเป็นที่เยี่ยวของพวกผม ท่านผู้ชม <laughs> ดูเลย มองไม่เห็นหรอกว่าเป็นผมอยู่ข้างในนี่ครับท่านผู้ชม ก้าวเยี่ยวได้นะครับเยี่ยวได้นะ ยังเฉยไอ้ยาวจับกระปก
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ ดูหน้าดูหน้าดูหน้า <laughs> ดูหน้าดิ
พร้อมเลยกันเลยครับรอบนี้สวัสดีครับรอบมา สวัสดีรอบมากับทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเฮลกับรอบนี้
ไม่ไหวอ่ะ
เราพยายามเปิดต่ออารมณ์ให้เต็มที่ในการร่วมสนุกนะครับอยากเป็นคนนั่งหลับตา3 นาทีโดยประมาณรอบโดยประมาณการติดต่อคุยกันเลยครับผม
ดูดิทุกคน
ปลดปล่อยอารมณ์ออกมา
โห
โอ้โหเสียงมาแล้ว เป็นแนมมองแต่น้องมวยสลุก คุณโอเก่งโอ้โหนี่คุยไปแป๊บเดียวกางเกงเข่าขาดหมดเลย ทาแว้นทาซิ่งจากกางเกงเข่าขาดหมดแล้ว อยู่กันครับตัว โอ้โหเสียงคนไหวมาเลย มาเลยครับเตรียมตัวเลยตากล้องด้านล่าง ซูมซูมซูม เอาให้สวยนะครับให้สวยเลยนะครับต้องถ่ายให้ผอมด้วยนะ ต้องถ่ายให้ผอม เอาใหม่หน้าบาน
จบแล้ว เสร็จแล้ว
ยังเท่านั้นยังไม่สะสมครับ
โอ้
บอกแล้วเลยหลังช่วงเย็นนะ
สู้ สู้
ลงได้แจกกระจาย ไม่ถามด้วยใครไหวไม่ไหวอะไรไงไม่ถามจัดอย่างเดียวชั่วโมงนี้ ส่งท้าย
โห
ว้าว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  โอ้ครับ26ท่านเริ่มลง
โห
ลงมาเลยวัยรุ่น
โห สุดอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ
ดูสวยสวยเป็นโรงงานเหมือนไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเขาส่งผมเลย สุดยอดกันเลยทีเดียว
ทุกคนมาดูสันกันดีกว่า
ยังเท่านั้นยังไม่หนำใจแฟนเพลง
ทุกคนดูสันดิ
เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆรอบนี้จนกว่าจะมีคนมารอเล่นรอบต่อไป ถ้าไม่มีใครมารอเล่นรอบต่อไปเราก็จะเหวี่ยงกันไปเรื่อยๆเล่นให้น้ำลายยืดกันไปข้างนึง
อ้าวยังไม่จบอีกทุกคน
ลงมาเลย
โอ้ ไม่ไหวว่ะ สุดอ่ะ
โอเคถือว่ามีคนมารอเล่นแล้ว จบลงรอบนี้ขอบคุณครับ เราจะได้จอดสนิทกันสักเรื่องนะครับ
สุดยอดค่ะสุดยอด
ดูก็เก็บและสิ่งของกันด้วยออกฟังขวามือนะครับครับขอบคุณครับ
สุดยอดยอม เป็นยังไงอ่ะ แน่ใจ พ่อลูกเดี๋ยวพ่อลูก
ไปเดินดูไปเดินดูนี่ไงบ้านตรงนี้มีหลายอย่าง